สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์ 1-4 นะครับผมโอเคจะตึงแค่ไหนไปชมคลิปกันเลยครับ Let's go ในด้านหน้ามีตัวเปิดคลังแสง หรือยิงกันอยู่เลย วิขวา สวย เรียบร้อย headshot ไปดิ บอกเลยวิ่งมาแบบนี้ก็โดน ด้านหลัง เรียบร้อย จะมีเพื่อนมาว่ะ เอาระเบิดไปก่อน สวยพี่บ่าว เรียบร้อย จะมีตัวลาด หรือเปล่า อ๋อหมดตี้ หมดตี้พอดีนึกว่ามีคนลาดตัวนั้น แล้วเมื่อกี้ headshot รัวๆแล้วผมอยู่ไอ้บนเนินเขาด้วยนะ ยิงหัวง่ายจัด แต่เกาะสีเกือบพังไงตัวนี้ดูดิ อุ๊ย สวย นั่งเก็บของแบบนี้ ไม่รอดหรอกครับบอกเลย ไปไหนละ เรียบร้อย โอ้โหมาถึงก็6 คิวเลยดูดิ มาถึงก็เก็บไป6 คิวอ่ะ อันตรายจัดอ่ะไอหมอนี่ บอกเลยว่าใครเห็นชื่อนี้ วิ่งหนีกันหมดออกเกมเลย สู้ไม่ได้ พี่แม่งตึงเกิน บ้านอันนี้มีตัวนะ มีเสียงอยู่เลย ด้านล่าง airdrop ก็มีตัว ไม่มีนี่หว่า อ๋อมีคนมายืนก่อนหน้านี้ บ้านนี้ยังไง ลงมาหรือเปล่า เอาระเบิดไปก่อน โดนไปดิ อุ้ยเจ็บเจ็บ สวยพี่บ่าว หมดตี้ ไอตัวนี้ไม่มีเพื่อน ปล่อยโดนไป เปิดตำแหน่งกันหน่อย สายล่าคิว สวย และพาราเฟลยิงหัวง่ายจัดเลยนะ มันกระสุนมันไปแนวตรงอ่ะ มีตัวมา โอ้โห มีตัวตามมา เรียบร้อย ตามมาทำไม ไปพาเพื่อนมา ใจเย็น สวย เดี๋ยวซ้ายมือเรามีนะด้านหน้าเลย สวยพี่บ่าว ตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายแล้วนะ ผมจะที่1ได้หรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับ2ตัวนี้นี่แหละ เห็นแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห โดนอะบาเรตไอ้ยา ตรงนี้ผมไม่เคยลงมาเลยนะ ทำไมถึงมาเลือกลงตรงนี้เอ่ย หวังว่าจะไม่มีตัวนะ น่าจะฟาร์มได้อยู่อะ ไม่ค่อยได้บวกต้นเกมดูจากทรง แล้วลงเมืองนี้ด้วย เมืองที่ คนลงโคตรน้อยอะ สวยพี่บ่าวสวย โอ้ยเกือบ มันก็เกือบนะเมื่อกี้ผมเปิดหัวไปได้1 เม็ด ใจเย็นไว้ มาว่ะ อยากโดนเปิดหัวเหรอ ยังไง สวยพี่บ่าว แล้วตัวนี้มันกัดไม่ปล่อยจริงๆเลยนะ ไม่ยอมหนีด้วย 2 คิวมาเลยต้นเกม ชิวๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปเมืองพีคกันหน่อยนะ ไปล่าคนกันดีกว่า 2 คิวมันไม่อิ่มหรอก 2 คิวมันทำให้พี่พอใจไม่ได้ พี่ต้องการอีก แต่อย่ามาแบบรุมนะ มันดูจากทรงไม่น่าไหว โอ้โห แล้วซองอัพ2ด้วย สวยเลย ไม่รู้ใครมันยิงบอสอยู่นะ ว่างจัด มีตัว สวย ปลาฉลาม เรียบร้อยไปดี ชุบเพื่อนหรือเปล่า มีตัวมา ทางไหนอะ ขวา สวย เป็นเพื่อนกันนี่
Dominating.
ตีนี้ ฉลาม3ตัวเลยเหรอ เชด มีการแต่งให้เข้ากับธีมด้วยว่ะ ยังเหลือตัวหนึ่งนะ ไม่รู้จะเป็นฉลามหรือเปล่า มีพุ่มไม้หนึ่งตัว ด้านหน้าตัวหนึ่ง สวย เรียบร้อย มาหรือเปล่าตัวนั้น เอาระเบิดไปก่อน น่าจะหนีไปละ ถ้าไม่หนีน่าจะชาร์จแล้วนะ สงสัยเห็นว่าผมตึงเกิน เพื่อนฉลามบอก อย่าไปยุ่ง สวย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดิม เพิ่งเกิดใหม่ เรียบร้อยไอ้หนุ่ม อุ๊ย ใจเย็น โดนไปดิ มาช่วยเพื่อนเหรอ ไม่รอดบอกเลย ยังไงสองตัวยังไง เอาระเบิดไปก่อน ยังอยู่ว่ะ ไม่ดันมาด้วย ไม่หนีด้วย มันต้องโดนนะบอกเลย มีเสียง เรียบร้อย ไม่รอดเหมือนกัน มาคู่ก็ต้องไปคู่ ไม่ปล่อยให้แบบวิ่งเล่นอยู่ได้ ไม่ปล่อยให้ชุบแน่นอน ก็เหลือ 28 คนแล้วนะตอนนี้ เอ้า โอ้โห วิ่งไม่ไป จะเอาเหรอ โอ้โห โดนแจมผมโดนแจมหรือเปล่าอ๋อผมโดนแจมดูจากความเสียหายละโอ้โหโดนแจมจัดนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 4,000 ซับด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ